สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนครับผม คลิปนี้ผมพามาดูวิธีการพะโล้ขาหมูนะครับ นี่นะครับคากินะครับ นี่เป็นคากิ ส่วนนี้ขาหมูนะครับ ขาใหญ่ๆเลยนะครับ เราก็เอาขาหมูใส่ตั้งไว้บนเตาเตรียมพร้อมนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็เอาเครื่องปรุงมาใส่นะครับ นี่นะครับ ก่อนเราจะเอามาพะโล้เราต้องทอดก่อนนะครับ ขาหมูทอดให้มันเด้งๆฟูๆแบบนี้นะครับ สีเหลืองทองน่ากินเลยครับ ก่อนที่เราจะเอามาพะโล้ นี่ผมก็เอาเครื่องปรุงมาใส่เสร็จแล้วนะครับ ใช้น้ำตาลก้อนนะครับ เคล็ดลับความอร่อย การทำอาหารนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ การรักษาความสะอาดนะครับ ความสะอาดนี้สำคัญเลยนะครับ สำหรับการทำอาหารนะครับ หลังจากใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วผมก็เอาน้ำใส่นะครับ นี่นะครับ ใส่น้ำไว้ก่อนนะครับ นี่ยังไม่ได้จุดไฟนะครับ ตอนนี้ยังไม่เป็นขาหมูพะโล้นะครับ นี่นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ใส่นี่ไม่เป็นพะโล้เลยนะครับ ก็คือเครื่องพะโล้นะครับ หลังจากใส่น้ำใส่เครื่องพะโล้เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือสีน้ำตอนที่ยังไม่ได้จุดไฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ และมาตอนนี้ผมก็จุดไฟครบทุกเตาแล้วนะครับ ใช้ไฟแรงอัดให้มันเดือดก่อนนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมได้อัดไฟแรงหมดทุกเตาเลยนะครับ แล้วก็รอให้มันเดือดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะครับ คลิปที่ผมเอามาลงมันอาจจะไม่นานนะครับ แต่ความจริงครับใช้เวลานานมากนะครับ ในการพะโล้นะครับ กว่าได้ได้กินไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ และยิ่งหลายหม้อแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือสีน้ำตอนที่มันเดือดแล้วนะครับ เครื่องปรุงทุกอย่างเข้าผสมรวมกันหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ กว่าจะได้กินนะครับ นี่นะครับ เดือดแบบนี้เลยนะครับ ให้เครื่องมันเข้ากันหมดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเบาไฟลงมาเป็นไฟเบานะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนี้ นี่นะครับ ก็ได้ผมก็ได้ลดไฟลงมาเป็นไฟเบาๆกลางๆแล้วนะครับ นี่นะครับ ต่อจากนี้เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าน้ำมันแห้งก็เติมน้ำนะครับ ให้มันนุ่มนะครับ ขาหมูพะโล้ต้องนุ่มนะครับ นี้ก็วันนี้ก็พะโล้ไปสิบสามหม้อนะครับ นี่ทั้งหมดนี้ ห้าร้อยกว่าขานะครับ นี่นะครับ ก็ปล่อยให้มันไฟมันทำงานไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ผ่านไปอีกสักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็ดูว่ามันเริ่มจะเปื่อยแล้วเห็นไหมครับ มันเริ่มจะนุ่มแล้วนะครับ เครื่องก็เข้าเนื้อแล้วนะครับ การทำอาหารนะครับ ใส่เครื่องปรุงอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับใส่ใจลงไปนะครับ นี่นะครับ การทำอาหารต้องใส่ใจนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เริ่ม เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ ผ่านไปเวลาก็สักพักใหญ่แล้วครับ เราก็เดินดูเดินกลับไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าด้านบนมันก็อาจจะไม่เปื่อยเท่าด้านล่างนะครับ เราก็กลับด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ เอาข้างบนลงไปข้างล่าง นี่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเปื่อยแล้วนะครับ ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ หลังจากนี้ก็ ยังปิดเราจะปิดฝาอบไว้อีกนะครับ กว่าว่ามันจะนุ่มนะครับ ก็ปิดฝาไว้